พ่อบอกว่า ลูกๆต้องเข้าใจความหมายของพระธรรมแต่ละคำแต่ละคำให้เข้าใจ เช่นสติกับสมาธิต่างกัน มิฉะนั้นจะสับสนจับแพะชนแกะ
คืออย่างนี้นะ ขอให้ดูรูปไปด้วย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับมหาจุนทะนะมีปรากฏในสัลเลขสูตร สัลเลขสูตรนี่อยู่ในพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับมหามกุฏเล่มที่สิบเจ็ดนะ เล่มที่สิบเจ็ดกดมือถือดูก็ได้ สัลเลขสูตรตรัสยังไง ชนเราอื่นเขามีสมาธิผิด เธอทั้งหลายจงมีสมาธิถูก ชนเราอื่นเขามีสติผิด เธอทั้งหลายจงมีสติถูก คือมีการปฏิบัติผิดแบบอาชิตะเกตกัมพลมัคคลิโคสารมาแล้วในสมัยพุทธกาลนะเป็นสองในครูทั้งหกนะในสมัยพุทธกาลนะทีนี้เราต้องเข้าใจว่าสติกับสมาธิเนี่ยต่างกัน สมาธิคือเอกัคคตาเจตสิก เอกัคคตาเจตสิก มีอารมณ์เป็นหนึ่งใช่ไหมแต่ถ้ามีอารมณ์เป็นหนึ่งโดยมีบัญญัติเป็นอารมณ์ก็ไม่เห็นเกิดดับก็เป็นมิจฉาสมาธิ แต่ว่ามีรูปนามเป็นอารมณ์เห็นรูปนามเกิดดับในองค์มรรคเนี่ยก็เป็นสัมมาสมาธิ และขณะเราเจริญสติปัฏฐานเนี่ยมีสัมมาสมาธิเกิดร่วมด้วย เพราะเราไม่จำเป็นจะต้องไปไม่จำเป็นจะต้องไปเจริญสมาธิอะไรเลยอะไปทำทำไม สมาธิให้จิตสงบก่อนแล้วเห็นเองอาราลดาบทและอุทกดาบทบรรลุฌานขั้นสูงสุด ก็ยังขณะนี้ก็อยู่บนพรหมโลกไม่ได้บรรลุอะไร ใช่ไหมเพราะพระพุทธเจ้าตรัสสติปัฏฐาน ตรัสสอนมากเขาเรียกว่าอนุสาสนีตลอดสี่สิบห้าพรรษาเนี่ยตรัสสติปัฏฐานนะไม่ใช่สมาธิปัฏฐานเพราะเจริญสติเนี่ยเจริญสติปัฏฐานพิจารณารูปนามทางตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยนะขณะนั้นน่ะมีสัมมาสมาธิเกิดร่วมด้วยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นชาวพุทธในสมัยพุทธกาลเนี่ยไม่มีที่จะไปนั่งสมาธิอะไร ใช่ไหมเอายกตัวอย่างอีกสักครั้งหนึ่ง อุคเสนะเศรษฐีบุตร ใช่ไหมหกเขมรตีลังกาบนแป้นปลายไม้ไผ่สูงลิ่วเลย พระพุทธเจ้าตรัสแสดงธรรม เขาก็นั่งฟังบน แป้นบนปลายไม้ไผ่ บรรลุพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์ ไม่มีนั่งสมาธิก่อน ปัญจวัคคีย์ฟังพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสแสดงอนัตตลักขณสูตรท่านก็พิจารณารูปนามทางตาหูจมูกลิ้นกายใจขณะฟังหรือพิจารณาขันธ์ห้าขันธ์ห้าหรือรูปนามทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเหมือนกันถ้าเราศึกษาพระไตรปิฎกโดยละเอียดเราเราไม่มีอะไรจะขัดกันนะสรุปก็คือเป็นรูปนาม ปัญจวัคคีย์นี่บรรลุพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์ทั้งห้ารูปเลยไม่มีที่จะไปนั่งสมาธิอะไร เพราะฉะนั้น เราชาวพุทธเราต้องยึดคำตรัสสอนของพระพุทธเจ้าเป็นหลัก เราจะไปนั่ง สมาธิทำให้จิตสงบ เราอ้างว่าจิตฟุ้งซ่าน พระพุทธเจ้าตรัสในจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานในมหาสติปัฏฐานสูตร หรือจิตฟุ้งซ่านก็รู้ชัดว่าจิตฟุ้งซ่านรู้ชัดคือรู้ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับเราก็พิจารณาลงไปจิตฟุ้งซ่านไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับไม่ต้องไปนั่งสมาธิอะไรทั้งสิ้น